สวัสดีเหล่าทหาร ในคลิปนี้เราจะอธิบายเรื่องการใช้ระบบฉายาและฟังก์ชันต่างๆ พร้อมแล้ว ลุยกันเลย ก่อนอื่นให้คลิกปุ่มข้อมูลของฉันที่ด้านล่าง จากนั้นไปที่แถบฉายา และนี่คือหน้าตาแผนผังฉายา ซึ่งแต่ละฉายาจะมีข้อดีที่แตกต่างกัน เพื่อนๆสามารถใส่ฉายาได้ทั้งหมด 3 ฉายาด้วยกัน แต่ก่อนที่จะเปิดใช้ฉายา เพื่อนๆจะต้องเคลียร์บัตรภารกิจที่แถบภารกิจให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเคลียร์ภารกิจแล้ว เพื่อนๆจะได้รับเหรียญรางวัลเพื่อปลดล็อกฉายา ตัวอย่างเช่น หากอยากได้ฉายากำลังพลทั่วไป จะต้องมีเหรียญตราในครอบครอง 1 เหรียญ โดยเหรียญตรานั้นจะได้รับเมื่อเคลียร์บัตรภารกิจ tutorial สำเร็จ เพื่อนๆจะต้องปลดล็อกตามลำดับเส้นสีฟ้า เพื่อปลดล็อกฉายาในลำดับต่อไป แต่ละฉายาจะมีเอฟเฟกต์หรือข้อดีที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความต้องการในการเพิ่มประสิทธิภาพปืนที่เพื่อนๆใช้ เช่น ฉายาริมซ้ายสุด จะช่วยเพิ่มการควบคุมแรงถีบกลับของปืน เหมาะสำหรับปืนไรเฟิลจู่โจม หรือฉายาอันนี้ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ทำให้สามารถวิ่งได้เร็วขึ้น ในส่วนใหญ่จะใช้กับอาวุธมีดหรืออาวุธระยะประชิด ถัดมาเป็นฉายาที่ใช้เพิ่มความเสียหายระยะไกล หรือก็คือการเพิ่ม damage ในการยิงระยะไกล เหมาะกับสาย sniper ที่สุด นอกจากนี้ยังมีฉายาเพิ่มอัตราความแม่นยำสำหรับเพื่อนๆที่ใช้อาวุธรองหรือปืนพกอีกด้วย ยังไม่หมด มีฉายาที่เพิ่มความเร็วในการลั่นกระสุน หรือเพิ่มความเร็วของกระสุน โดยฉายานี้เหมาะกับเพื่อนๆที่เล่นปืนกลเบา ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะกลาง และฉายาพลวางระเบิด โดยฉายานี้จะแตกต่างกันไปตามระเบิดที่เลือกใช้ เช่น เพิ่มระยะการขว้าง ลดเวลาหน่วงระเบิด หรือเพิ่มรัศมีระเบิด สุดท้าย ฉายาพลโจมตีทั่วไป เป็นฉายาที่เพิ่มความแม่นยำในการยิงนัดแรก เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นปืนลูกซอง หากได้รับฉายาทั้งหมดแล้วจะได้รับไอเทมพิเศษนั่นก็คือ หมวกเบเร่ของแต่ละฉายา ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการ reload กระสุนของอาวุธที่ใช้อีกด้วย รู้เคล็ดลับขนาดนี้แล้วก็ไปมันส์ต่อกันได้เลย